วันนี้มาเจอกับลัทในสูตรลัทวันนี้สูตรลัทจะพาทุกคนไป Party กัน
อุ้ยมึงมันสวยเกินอ่ะกูแบบไม่กล้ากินอันเนี้ยจริงๆอ้าว
เออ ไม่อร่อยไม่ต้องบอก
สวยปะอุ้ยตาโตอ่ะมึงจกตากูลัดไม่เชื่อหรอก
อุ้ยดีอ่ะ
มึงต้องลอง กินและดีดอ่ะ
เล่นเกมกันดีกว่าสามารถเลือกสิ่งของไปอยู่ดวงจันทร์ได้หนึ่งอย่างกูจะเอาเรือไป
กูเอาข้าวไปกูก็อด
เอาไปไม่ได้
แล้วทำไมมันถึงเอาอะไรไปไม่ได้เลยแล้วมันเอารถเอาเรือเอาอะไรไปกันได้แล้วเราเอาเงินไปไม่ได้เอาข้าวไปกินก็ไม่ได้
หรือว่าเราโง่วะ
หนูไม่คิดว่ามันจะตลกขนาดนี้
กุ้ง กิ่งกะลุง
มึงเป็นของหนูคนเดียวอะ
กุ้งกิ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจออุ้ยเสียงกล้องมากเลยอะวันนี้มาเจอกับลัทในสูตรลัทวันนี้สูตรลัทจะพาทุกคนไป Party กัน มาแล้วค่ะเพื่
มาแล้วเห
ฮัล
อน
รอจ๊ะ
โหล ถืออะไรมา
ๆเสร็จแล้วอะดิไม่ต้องทำกับข้าวแล้ว
ไม่เสร็จ
ทำไมอะ
กูไม่ยอมให้มึงสบาย เพราะว่ากูยังไม่ได้ทำเครื่องดื่มกูไม่ได้เตรียมอะไรเลย
แม่เหมือนรู้
ใช่พอรู้ว่าต้องซื้ออะไรมา
ฉันมีนี้มา
อะไร
Schweppes มะนาวโซดา Zero Sugar จ้ะ
อันนี้ไปซื้อจากที่ไหนเนี่ย
ซื้อจากเซเว่นมาข้างล่างเลย
อ๋อมึงไม่ลำบากเลยเนาะ
เออ
จะทำอะไรให้กินอ่ะขอเป็นแบบเครื่องดื่มเก๋ๆชิคๆคูลๆได้ไหม
อุ๊ยได้สิคะแม่
จะได้แบบเหมาะสมกับสถานที่ที่แบบกูได้จัดเตรียมไว้
เดี๋ยวกูทำ mocktail ให้กินดีปะ
อืมต้องเอาให้เท่ากับสถานที่ที่มันนั่งจากต้นไม้นะ
แม่รับรองรู้สึกอิสระมีความสุขในทุกๆช่วงเวลา Feel free to feel good ในทุกๆวันแน่นอนจ้า
อืม
แค่มันบอกก็เชื่อมันแล้วอ่ะมึง
อืมสดชื่นมาก
มึง
กูอยากเห็นมาก
มึงน่ารักมาก
สดชื่นมากก็คือไปรีบทำเถอะกูหิวข้าว
โอเคป่ะทำเลย
โอเค
อืม
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
นี่ค่ะ
อะไรเมนูอะไร
มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อันเนี้ยเป็นมะนาวพริกเกลือ
เขาดูแบบสดใสซับซ่าแซ่บๆเหมือนกู
เอ อ ส่วนอันเนี้ยเป็นมะนาวโรเซ่
เฮ้ยสวยหวานเหมือนกู
เออ
หวานมาก
จ้ะชิม
น้ำตาลขึ้นตาเลยจ้า
เออ หวานตัดขากูอะ อุ้ยมึงมันสวยเกินอะกูแบบไม่กล้ากินอันเนี้ยจริงๆ
เออ
ไม่อร่อยไม่ต้องบอก
อ้าว
อืมดีอ่ะมึง
เป็นไง เปรี้ยวซ่าปะ
เออเปรี้ยวซ่าแบบสดชื่นอ่ะ
อุ้ยอันนี้คืออันนี้คือรสชาติเป็นกูมากจริงๆอันนี้คือดีแบบหวานๆเปรี้ยวๆเลยแบบ
รอรออยากชิมอ่ะ
แต่น้องเขาแบบสวยหวานอ่ะ
เห็นบ้ากูไม่โกหก
นี่ทำเองไม่คิดว่ามันจะอร่อย
ทุกคน
เอ้ยมันดีมันสวยมากเป็นซีรีส์เกาหลีมึง
ขนาดนี้ อันนี้ก็จะเผ็ดๆหน่อย
วันนี้ไม่ไม่กินเฮ้ยแต่ก็อยากลองอ่ะ อร่อยปะอุ้ยตาโตอ่ะมึงจกตากูลัดไม่เชื่อหรอก
อุ้ยดีอ่ะ
มึงต้องลอง กินและดีดอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ย
ท่านผู้ชมต้องได้เห็นปากเมษา
เอาทิชชู่ไหมอ่ะ
อ่ะตรงนี้ต้องตัดออกนะ
ไม่ตัดออกตัดออกอากาศ
เออ
มากินข้าวกันค่ะ
โอเคค่ะหิวมากหิวมากแม่ ทำยากปะ
ทำง่ายมากใครอยากทำไปดูในคลิปได้เลยจ้ะแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยนะเซเว่นร้านสะดวกซื้อทั่วไป Party นี้คริสต์มาสนี้ปีใหม่นี้ต้องกินนะจ๊ะแต่จริงๆก็คือกินชเวฟแบบเพียวๆก็ได้นะ
อืม
มัน zero sugar ด้วย
อร่อยหวานไม่มีน้ำตาล
อืมไม่อ้วนด้วย
อ่า
Cheat day
ก็เรากินอาหารแบบเยอะไปแล้วไงเราก็แบบเครื่องดื่มเราก็แบบ zero
มา drop drop เอาวาซาบิอยู่ไหนอะ
วาซาบิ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 อยู่ในครัว
เอาให้หน่อย
ขำมาได้
เมื่อคืนมันร้องเพลงเหรอ
เร็ววาซาบิ
มันมีเพลงนี้ป่ะ
ไม่มี
อ๋อ
มี
มึง
ของโฟร์มดมึงไม่ยุคเก้าศูนย์หรอ
กูขอเพลงเต็มได้ปะ
กูจำได้แค่นั้น
อ่ะ
มีคนจะขำอ่ะ
มึงพูดถึงยุคเก้าสิบกูว่าเราเล่นเกมกันดีกว่ากูมีเกมมาให้เล่นเกมหนึ่งมันชื่อเกมว่า To the Moon เว้ยซึ่งเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมที่ มึงสามารถเลือกสิ่งของไปอยู่ดวงจันทร์ได้หนึ่งอย่าง
อืม
กูอะไปอยู่ดวงจันทร์กูจะเอาเรือไป
กูเอาข้าวไปกูก็อด
เอาไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เอามึงบอกเอารถไปก็ได้
อ่ะมึงเอาอะไรไป
เอาเงินไปด้วย
ไม่ได้เอาไปไม่ได้กูจะเอารถไป
เอาไปเผื่อซื้อของ
กูเอาเครื่องบินไป
เอาไปไม่ได้
มึงทำไมมันยากจังวะ
แล้วทำไมมันถึงเอาอะไรไปไม่ได้เลยแล้วมันเอารถเอาเรือเอาอะไรไปกันได้แล้วเราเอาเงินไปไม่ได้เอาข้าวไปกินก็ไม่ได้
หรือว่าเราโง่วะ
ไม่มึงคิดดีๆดิ
สนุกใช่ไหมเกมเนี้ยสนุกใช่ไหม
มันหมดแล้วว่า
มันสนุกอยู่นะรถ
กูเอาเรือไปกูเอารถไป
รอเรือมึงเอาลำลำข้าว
มึงเอา มึงเอาไปไม่ได้
อ้าว อืม
เฮ้ย
กูรู้แล้ว
เอาอะไร
กูเอาลำไยไป
กูเอาลำไยไป
เอาไปได้
ลำไยกับรถมันไม่ได้ใกล้กันเลยอ่ะทำไมมันเอาไปได้อ่ะมึงรู้กันแล้วเหรอ
เมย์มึงต้องเอาผลไม้ชนิดหนึ่งไป
แล้วทำไมเรือจะไปได้
ที่มา มึงตั้งใจฟังกูก่อนกูกำลังจะใบ้มึงมึงต้องเอาผลไม้ชนิดหนึ่งไปซึ่งเป็นสีเขียวถ้าเวลาสุกแล้วมันจะเป็นสีเหลืองจะออกมาช่วงช่วง
เออ
summer ลองกอง
ไม่ใช่ที่เป็นส่วนผสมของชเวฟ
กูจะเอามะนาวไป
เออเอาไปได้
เอาไปได้
กูยังไม่รู้เลยว่าทำไมเอาไปได้อะมึง
กูว่าทุกคนรู้แล้วตอนเนี้ย
ทุกคนรู้แล้วใช่ปะ
มึงอะต้องเอาอะไรที่เป็นมอหมาไป
อ๋อ
อ๋อเพราะอะไรไหนมึงอธิบายให้กูฟัง
เพราะว่ามันเป็นชื่อเรา
เออกว่าจะขึ้นไป
เอ๊ะค่ะมึงสนุกจังเลย
จะไม่ได้กินข้าวอยู่แล้ว
มีเกมหนึ่ง
มา
เกมเนี้ยง่ายมากเลยอันเนี้ยมึงต้องตอบได้เว้ย
อีกแล้ว มึงอย่าคาดหวังอะไรกับกูเลยจริงๆ
อ่ะฟังดีนะ
อืม
กุ้งกิ้งกะลุงกุ้งกิ้งกะลุงกุ้งกิ้งมีทั้งหมดกี่ลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กุ้งกิ้ง
ลูกเดียว
ผิด
เดี๋ยวนะ เจ็ดลูก
ผิด หน้าตามันดูสิ้นหวัง
เฮ้ยมันต้องอะไรกิ้งกิ้งถ้ากุ้งไม่เกี่ยวกุ้งไม่ใช่กระดิ่งถ้ากลิ้งมันกระดิ่งเหมือนว่าไหม
ว่าหนูไม่คิดว่ามันจะตลกขนาดนี้
กุ้ง กิ้งกระลุง
มึงก็ลงอยู่คนเดียวอ่ะ
กุ้งกิ้ง
Two thousand years later.
เฉลยเลยได้ปะ
ก็กุ้งกิ้งกะลุงกุ้งกิ้งกะลุงกุ้งกิ้งมีทั้งหมดกี่ลูก
ห้า
เออ
กูรู้แล้ว ถามใหม่ กล้องช่วยแบบมาที่กู
อ่ะเมย์ฟังดีๆนะ กุ้งกิ้งกะลุงกุ้งกิ้งกะลุงกุ้งกิ้งมีกระดิ่งอยู่ทั้งหมดกี่ลูก
แปดลูกเย้ กูภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะจุดนี้
คลิปเนี้ยมึงให้แฟนดูได้ละเพราะมึงฉลาดละ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าสามารถตอบคำถามที่เล่นเกมไปได้ทั้งหมดสองเกมนี่ สุดยอดมาก
เย้ เสร็จแล้วทุกคนวันนี้เราทำ mocktail ไปแล้ว สอง เมนูนะคะ ใครอยากทำก็ไปทำตามได้เลย นี่อย่าลืมใช้ Schweppes มะนาวโซดา Zero Sugar ด้วยนะ หาซื้อได้ง่ายมากที่เซเว่นแล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะจ๊ะ จะได้รู้สึกอิสระมีความสุขในทุกช่วงเวลา Feel free to feel good ในทุกๆวันค่ะ